สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตัวเมืองนครปฐมนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นเด็กนครปฐมนะคะ แล้วก็เป็นสะใภ้ไต้หวันด้วยนะ แต่ว่าปีนี้ยังไม่ได้กลับไต้หวันเลยนะคะ ก็คิดถึงประเทศไต้หวันนะ ก็เลยลองจิ้มในอินเทอร์เน็ตนะคะ ใน Google ดูว่าที่นครปฐมเนี่ยใกล้ๆบ้านเราเนี่ยมีร้านอาหารไต้หวันหรือมีอะไรที่เกี่ยวกับไต้หวันขายไหมเนอะแบบว่าอยากได้บรรยากาศนั้นนะ ไม่ได้กลับนะคิดถึงนะ ก็เลยเจอร้านนี้นะ แล้วไม่คิดว่าจะมีร้านแบบนี้อยู่ในนครปฐมเลยนะ เหมือนกับว่าเขาน่าจะเปิดได้ประมาณ 4 ปีแล้วหรือเปล่าเดาไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเพราะเราก็ยังไม่เคยมานะคะ อยู่นครปฐมมานานนะคะ ช่วงที่เขาเปิดน่าจะเป็นช่วงที่เราอยู่ประเทศไต้หวันนะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูกันว่า คนที่ผ่านไปผ่านมาที่องค์พระปฐมเจดีย์นครปฐมเนี่ย เราสามารถที่จะไปไหนได้บ้าง ตอนนี้นอกจากองค์พระที่ทุกคนมากราบไหว้สักการะบูชาแล้วเนี่ยนะคะ ใครที่มานครปฐมเนี่ยต้องมาที่องค์พระปฐมเจดีย์เนอะไม่งั้นมาไม่ถึงเนอะแล้วก็ตอนนี้มีเซ็นทรัลนครปฐมแล้วเนอะอยู่ใกล้ๆกับองค์พระเลย แล้วก็อีกที่หนึ่งปักหมุดให้อันนึง ถ้าใครมาครั้งต่อไปก็อย่าลืมไปลองทานอาหารคาเฟ่ร้านไต้หวันร้านนี้ดูนะคะ อันนี้ใครมาตัวเมืองนะ ถ้ามาไหว้พระก็อย่าลืมแวะมาเดินตลาด หน้าองค์พระด้วยนะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบตลาดเก่านะ ก็จะมีของกินมากมายเลย มานครปฐมอย่าลืมกินส้มโอกับ ข้าวหลามนะคะ ข้าวหลามหวานมัน โซนที่ดาวมานี่ก็จะเป็นโซนบริเวณหน้าองค์พระนะคะ ตรงนั้นคือตรงองค์พระนะ แต่เป็นบริเวณหน้านะ คือพระร่วงจะหันหน้ามาทางนี้นะคะ เราเรียกว่าหน้าองค์พระนะ ข้างในอ่ะจริงๆมีของขายด้วยเป็นตลาดเก่า มีมาหลายปีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีพวกผลไม้ร้านทองของกินขนมปัง นะ อันนี้หลังจากที่พาแม่ซื้อของเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารร้านคาเฟ่ไต้หวันนะคะ ชื่อว่าร้านลิ้ม 2499 นะคะ อยู่แถวแถวหน้ามอศิลปากรนะคะ จะเข้ามาทางซอยเฟียสนะคะ คือเราไม่รู้ว่าเดิมทีนะชื่อมันชื่อซอยอะไรนะ แต่ว่า สมัยที่เราอยู่นครปฐมตอนเด็กๆอ่ะเขาจะเรียกกันว่าซอยเฟียส ทางเข้าร้านนะคะ มันอาจจะแบบอยู่ในหลืบนิดนึงนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบบ้านคนนะคะ แต่ว่าร้านน่ารักมากๆเลยแล้วก็ที่จอดรถอาจจะน้อยนิดนึงนะคะ
ตรงนี้เขาจะอยู่ ในแบบหมู่บ้านคนเลยอะทุก
แต่ว่าลองเข้าไปกินอาหารดูก่อนค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ทุกคนอันนี้เป็นการแต่งร้านนะคะ น่ารักนะ ร้านเขาอยู่ในบ้านของเขานะคะ ดูดิ มีความแบบว่าจีนๆนะ โต๊ะอาจจะมีไม่ได้เยอะนะ แต่มุมน่ารัก พี่เขาบอกว่าเขาย้ายมาเปิดที่นี่นะคะ ตอนแรกอยู่ที่อะไรนะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวถามพี่เขา สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านลิ้ม2499นะคะ เป็นร้านคาเฟ่สไตล์ไต้หวันนะ มีอาหารไต้หวันด้วยนะ ซึ่งที่นครปฐมมาเดาหาร้านสไตล์ไต้หวันแล้วมีอาหารไต้หวันไม่มีนะทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็นสถาปัตยกรรมนะ ก็มาเจอร้านพี่ป้องนะคะ ซึ่งดูจากในเพจมา แล้วก็เอ้ยมันใกล้บ้านนะคะ แล้ววันนี้ก็มาอยู่ที่ร้านพี่ป้องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะชวนพี่ป้องคุยนิดนึงว่าเป็นมายังไงทำไมถึงคิดดีเริ่มเปิดร้านเนี่ยค่ะพี่ป้องเริ่มแรก
ก็จริงๆผม เริ่มจากต้นตระกูลแล้วกันผมเป็น ต้นตระกูลแซ่ลิมครับ
อืม
แซ่ลิมเมื่อก่อนเปิดร้านอยู่ หน้าองค์พระปฐมเจดีย์ครับซอยกลางเลยครับชื่อร้านลิ้มเต่งง้วน
ค่ะ ค่ะ ลิ้มเป่งม้วน
ถ้าเป็นคนนครปฐมสมัย รุ่นบุกเบิกเนี่ยจะรู้จักครับ
อืม
ครับ
แล้วสูตรอาหารไต้หวันเนี่ยโทษถามได้มาจากไหนคะพี่ไปอยู่ไต้หวันหรือว่าของที่บ้านเป็นคนไต้หวันหรือยังไงอะคะ
เป็นสูตรอาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาม่าครับอาม่าจะทำพวกอาหารจีน
อืม อืม
อาหารอะไรให้เราทานอยู่แล้วครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ภรรยาก็ชอบทำอาหารอยู่เราก็เลยได้สูตรจากอาม่าตกทอดมาให้แล้วก็เราก็ได้เรียนมีโอกาสไปเรียนกับเชฟที่ทำอาหารจีนอาหารไต้หวันมาด้วยครับ
ค่ะ
ก็เลยเอามา mix ผสมผสานกันนะครับ
อืม
ก็ส่วนใหญ่อาหารที่ร้านก็จะปรับให้เป็นแบบฟิวชั่น
อืม
ให้เหมาะกับคนไทยด้วย
คนไทยเห็นอยู่กินง่าย
รสชาติก็มีความจัดจ้านด้วยแล้วก็
อืม
มีความเป็นเอกลักษณ์ของจีนของไต้หวันด้วยครับ
แล้วร้านนี้เปิดมานานยังคะ ร้านใหม่เนี่ยค่ะร้านใหม่
ประมาณ ร้านใหม่
อืม
ร้านเนี้ยนะครับจริงๆเริ่มต้นลิ้ม2499เปิดมาถึงวันนี้ก็ประมาณ4ปีแล้วครับ
ใช่ 4 ปีนะคะโอ้
4ปีครับ เราก็เป็นการเดินทางครับตอนแรกอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่
อืม ที่
ปัจจุบันแถวศิลปากรเนี่ยครับ
ที่ปัจจุบัน อืมเพราะว่าอันเนี้ยคือเคยไปร้านอาหารจีนแต่ว่าอาหารจีนมันก็จะมีเมนูที่มันเป็นแบบของเขาแต่ว่าเหมือนกับเมนูไต้หวันอะอย่างอันเนี้ยมันมีที่ไต้หวันจริงๆอยู่แล้วแล้วก็ไอเกี๊ยวเสฉวนอะไรเงี้ย
ครับ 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 ครับ
แทบจะทุกร้านอะมันมีซึ่งในร้านอาหารจีนอะมันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยเจอสไตล์เนี้ยค่ะคือพอมองปุ๊บเราก็รู้ว่ามันเป็นสไตล์ไต้หวัน
ครับ ครับ
ก็เลยแบบสงสัยว่าเออพี่ไปอยู่มาก่อนไหมคะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อไม่ได้ไปอยู่มาก่อนเลยครับเคยแค่ไปเที่ยวอะไรมากกว่าแต่ผมเป็นคน
อืม
ชอบ ความเป็นจีนเป็นไต้หวันอยู่แล้วครับต้นตระกูลก็มาจากเมืองจีนอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม อืม
ครับก็เลย
ค่ะ
รักในกลิ่นไอจีนไต้หวันอยู่แล้วก็เลยเอาอาหารพวกนี้มาอย่างเช่นเกี๊ยวซ่าเนี่ยก็เป็นสูตรไต้หวันแท้ๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเราก็เอามาทำขายอยากให้คนนครปฐมคนในย่านเนี้ยได้ทานอาหาร feel เนี้ยครับเราอยากมีเอกลักษณ์ที่แบบแตกต่างด้วยครับ
อืม ใช่ใกล้องค์พระเลยทุกคนถ้าเกิดใครมาองค์ใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากเข้ามาที่นครปฐมแล้วก็แบบอยากจะหาที่พักผ่อนหย่อนใจหาอะไรกินนอกจากตรงนครปฐมนะก็มาที่ร้านพี่เขาได้เพราะว่าไม่ไกลแล้วก็อยู่แถวแถวศิลปากรใช่ไหมคะตรงนี้อยู่แถวศิลปากร
ใช่ครับใกล้ ถ้าเรียกง่ายๆห่างจากเซ็นทรัลนครปฐมนะครับ 1 กิโลครับ
อืม อ๋อใกล้เซ็นทรัลนครปฐมด้วย
5 นาทีเองครับ
อืมก็ถ้าเกิดใครว่างก็มาได้นะคะเดี๋ยววันนี้ก็เราก็มากินร้านพี่เขาเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาดูเมนูว่าที่ร้านนี้มีเมนูอะไรเป็น
เดินทางมาได้
signature ของทางร้านบ้างนะคะ
หม่าล่า
อันนี้ระหว่างเมื่อกี้ไปสัมภาษณ์นะคะหมดแล้ว <laughs> เป็นเมนูหม่าล่าแม่บอกอร่อย เพราะว่าพี่เขาบอกว่าเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าปรับให้เข้ากับรสชาติคนไทยแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่อันเนี้ย
เพราะว่าปกติอาหารที่ไต้หวันนั้น
จืด
<laughs> มันจะจืดเนาะเพราะคนไต้หวันเขาจะไม่ปรุงไงอันนี้คือปรับแล้วนะคะทุกคนไหนขอลองชิมหน่อยได้ไหม
อันเนี้ย เหมือนไทย
ขอลองชิมหน่อยว่ารสชาติมันเป็นยังไง
อ่ะ
อืม ขอลอง
แต่อันนี้อร่อย
เดี๋ยวชิมก่อนนะอันนี้แม่สั่งหม่าล่า
รสชาติไทย
มันคือหม่าล่าที่ถูกปรับมาแล้วเออหนูว่าแล้ว ทำไม
เนี่ยมันใส่ไอ้นี่ไงตอนแรกมันจืดต้องใส่เนี่ย
เอออร่อยจริงอร่อยจริงมันเป็นเหมือนอารมณ์แบบ หม่าล่าที่จะเหมือนต้มยำก็ไม่เชิงแต่มันดีอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูเมนูนะ อันนี้คือเมนูของร้านเขานะ แล้วเป็นเมนูแบบ มีเมนูทานเล่น เมื่อกี้แม่กินหม่าล่าบอกอร่อยมาก
แล้วครับขอบพระคุณครับ
ใช่ค่ะ รสชาติเหมือนของไทยจริงหมายถึงว่าแบบถูกปรับมาให้เข้าแล้วเพราะแม่เคยไปกินที่ไต้หวันนะแม่บอกมันจืด
มันจืดนะครับ
ใช่
มอคค่า นี่ก็มีละ
เจ๋งมากแบบมี Slurpee และอันนี้เป็นชาที่ blend เองด้วยใช่ไหมคะ
blend ครับเป็นชา7 ชนิดเอามา blend กันครับ จะเป็นเนี่ยครับ
นี่เลยทุกคน
ตอนนี้ Slurpee เป็น signature เลยครับคน
อันนี้คือชาเจ็ดชนิดแล้วก็ทำเป็นอันนี้ใช่ไหมหมายถึงว่าที่ blend
ทำเป็นอันนี้ด้วยแล้วก็ทำเป็นขวดด้วยครับแต่จะเป็น3สูตรเลยครับ
โอ้ เป็นสามสูตรเลย
อันนี้ก็ อันนี้เป็น3สูตรมีชาไต้หวันมีชาไทย2ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ เอาเป็นอีกสูตรหนึ่งเป็น Slurpee ทุกคนแล้วก็มีเป็น
ครับ Slurpee จะเป็นสูตรเฉพาะเลยครับ
Slurpee เป็นสูตรเฉพาะที่นี่นะเพราะกินแล้วไม่เหมือนกับชาไทยร้านข้างนอกนะคะ
ครับ ครับผม
เมื่อกี้เราสั่งอันนี้ไปนี่เราสั่งอันนี้ไปเดี๋ยวรอก่อน
ครับ
เมื่อกี้อันนี้เราสั่งอันนี้ไปนะคะทุกคน อันนี้เราสั่งเป็นจิ๋วเฟิน pork burger นะคะ ที่ไต้หวันอ่ะจะมีเมนูเบอร์เกอร์ไต้หวัน แต่ที่นู่นเขาจะเรียกว่าหูเหยาจูนะคะ เป็นเมนูเสือกินหมู เพราะว่าลักษณะมันเป็นปากเสือแล้วก็กินหมูเข้าไป เขาจะกินในช่วงเขาเรียกอะไรเทศกาล เขาเรียกอะไรวันต้นปีใหม่จีนหรืออะไรนะถ้าเราจำไม่ผิดนะเขาจะกินอันนี้กันนะ แต่ที่นู่นก็จะแบบ ก็จะมีขายตามร้านแบบทั่วไปเป็นอาหารเหมือนร้านอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาล่าแปดเซียน ซึ่งแม่สั่งอันนี้ไปเมื่อกี้นี้แม่บอกว่าอร่อยที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อันนี้เราสั่งเมนู ไอศครีมตัวตัดไต้หวัน อันนี้เราเคยกินแบบ feel เหมือนอารมณ์แบบขนมงานวัดไทยเรา แต่ว่าเป็นแบบขนมแบบบ้านๆของไต้หวันอ่ะ มันจะมีขายตามริมทางอันนี้เราเคยกินอันนี้ เดี๋ยวรอเมนูนี้นะคะ แล้วก็มีคิวซองครัวซองคิว toast ด้วยนะคะ อันนี้เป็นสังขยารสสังขยาชาไทยด้วย ชาไทย blend ด้วยนะ น่ากินมาก อันนี้เป็นเบอร์เกอร์นะคะ เบอร์เกอร์สไตล์ไต้หวันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูเกี๊ยวซ่าไต้หวัน คืออันเนี้ยเราเคยกินที่ร้านติดไต้ฟง มันเป็นเกี๊ยวราดพริกเสฉวนอะจะมีความเหมือนกับ ของตินไทฟงนะคะ แล้วก็นี่เลยซาลาบี้ชาไทย อันนี้เดี๋ยวเราลองชิม เกี๊ยวซ่า สไตล์ไต้หวัน
อันนี้คือสั่งได้เลย่
ฉำๆเลยทุกคน ก็เนี่ยนะแล้วกันนะ นี่ มันจะมีความเข้ม รสชาติเข้มข้น เหมาะกับคนไทย ถ้าที่นู่นมันจะมันแล้วมันก็ จะ drop รสชาติมันจะ drop ลงกว่านี้ เนื่องจากเขาทำอร่อยนะ
กินแล้วไม่เลี่ยน
มันไม่เลี่ยนอ่ะ คนเมนูหูเหยาจูนะคะ เบอร์เกอร์ไต้หวัน อันนี้รสชาติแบบ รสชาติดีนะ ถึงว่า พี่ก็บอกว่าร้านเขาอะต่างชาติเยอะ คนจีนที่อยู่แถวเนี้ย เมื่อกี้ยังไม่ได้ลองซาเลบี้ให้ทุกคนดูนะ ซาเลบี้นี่คือแบบมีชาประมาณรวมกันประมาณ8ชนิดนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ เนื้อแบบเนื้อนุ่มมากเลยทุกคน นี่
เดี๋ยวไอติมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มีชา
ค่ะ นี่เนื้อจะเป็นอย่างนี้ หอม จะไม่เหมือนชาข้างนอกนะ อันนี้มันจะเป็นชาแบบกลิ่นเฉพาะของเขา มันมีชาแบบหลายตัวนะ คือกินเข้าไปก็รู้แล้วว่า มันเป็นชาเฉพาะของเขาไม่ได้แบบเหมือนตามรถเข็นอะไรเงี้ย เมนูถัดมาค่ะ อันนี้เป็นเมนูของหวานนะคะ ซึ่งเราบอกไปแล้วว่าไอศครีมถั่วตัดเนี่ยมีทั่วประเทศไต้หวันเลย ส่วนมากมันจะเจอตามพวกร้านข้างทางหรือไม่ก็เป็นพวกตลาดนัดโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนพี่เขาเอามาปรับเป็นสไตล์ไทยเนาะ ก็คือแบบแป้งมันจะเป็นกลิ่นใบเตยใช่ไหม แล้วก็มีเป็นไอศครีมรสเผือกเนาะ ที่ไต้หวันก็มีนะไอติมรสเผือก แต่ว่าแป้งเขาจะไม่มีกลิ่นใบเตยแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนนะท็อปปิ้งด้วยใบผักชีนะ ซึ่งมันเข้ากันได้ไงก็ไม่รู้นะ มันเป็นเผือก ต้องลองเป็น แป้งใบเตย ไม่เห็นเลย ละอัน ก็เข้า อันนี้ สั่งมาอีกแก้วหนึ่งเป็นชาไต้หวันนะคะ เป็นเอ๊ะมันเป็นชารวมนะน่าจะใช่เดี๋ยวแปะชื่อไว้นะจำไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ แต่สีมันเหมือนชานมไต้หวันเลยอะ ไม่ได้เน้นหวานมาก ใครไม่ชอบหวานมาก อันนี้แนะนำเพราะว่า ถ้าชานมไต้หวันนะกลิ่นก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ความหวานก็ไม่ได้หวานมาก แต่เราสั่งเขาได้นะ มันคือกลิ่นชาไต้หวันอะ ถ้ามีไข่มุกก็คือชาไต้หวันเลยทุกคน แนะนำ
อ๋อ นอกจากนี้นะคะ พี่เจ้าของร้านพี่ป้องอ่ะ คือเขาอ่ะก็ทำอพาร์ตเมนต์เป็นหลังด้วยนะ เดี๋ยวเราแปะไว้ให้นะ ใครที่มาพักศิลปากรและอยากจะเช่าอพาร์ตเมนต์หอพักหญิงล้วนนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก็ลองทักไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะเราก็ไม่รู้เนาะเมื่อกี้คือเพิ่งคุยกับเขามานะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับไต้หวันนะคะ ทั้งตอนอยู่ไต้หวันแล้วก็ตอนอยู่ไทยอยากให้ทำอะไรก็สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็ขอฝากช่องใหม่หน่อยนะคะ เดี๋ยวดาวแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด 2 ช่องนะคะ แล้วก็ขอฝาก TikTok ด้วยนะคะ ก็ช่องใหม่ที่ดาวเคยเปิดไปคือเป็นช่องอะไรๆก็ไต้หวันอันนั้นก็จะเป็นเอาไว้ลงคลิปเกี่ยวกับไปเที่ยวไต้หวันนะคะ เมื่อไหร่ที่ได้กลับไปไต้หวันก็คือจะไปพยายามเก็บภาพเก็บวิดีโอตอนที่ไปเที่ยวที่ต่างๆ เอามาลงช่องนั้นนะ อันนั้นอาจจะนานๆลงทีนะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่อง JN หวังไลฟ์สไตล์ก็จะเป็นช่องที่จะทำในสิ่งที่ดาวชอบอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตในครอบครัว หรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับลูกมากนะ คืออาจจะ เป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของดาวเป็นหลักนะคะ ก็ฝากติดตามทั้งสองช่องด้วยนะคะ แต่ว่าช่อง SomethingAboutTaiwan ก็ยังทำอยู่นะคะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ